เอริค เทน ฮาก ยิ้มรอดเกมสุดท้าย บรูโน่ฟื้นฟูทัพผีแดงพร้อมบุกสยบไบรตัน ก่อนลุย เอฟเอคัพ ข่าวกีฬาวันนี้รายงานว่า เอริค เทน ฮาก ผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เอาตัวรอดได้สำเร็จหลังจากคุมทีมแพ้เกมลีก 2 นัดล่าสุด โดยการกลับมาของบรูโน่ แฟร์นันเดส กัปตันทีมที่หายเจ็บ ช่วยให้ผีแดงเอาชนะนิวคาสเซิลต่อหน้าแฟนบอลเก็บ 3 แต้มได้สำเร็จ แม้กุนซือดัตจะยอมรับว่าเป็นซีซั่นที่น่าผิดหวังแต่เขายังตั้งเป้าพาทีมปิดซีซั่นให้ดีที่สุด ด้วยการบุกไปสยบไบรตัน ในนัดสุดท้ายวันอาทิตย์นี้ ก่อนที่จะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมชิงชนะเลิศ เอฟเอคัพ วันที่ 25 พฤษภาคม ในนามของนักเตะ สตาฟ และตัวผมเอง ผมอยากขอบคุณพวกคุณทุกคน ที่ให้การสนับสนุนอย่างยอดเยี่ยมในซีซั่นนี้ เทน ฮากกล่าวกับแฟนบอล อย่างที่คุณรู้กันว่ามันไม่ใช่ซีซั่นที่ง่าย แต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงเดิมคือ การสนับสนุนทีมจากพวกคุณ สำหรับการส่งรัสมุส ฮอยลุน ลงเล่นเป็นตัวสำรอง และยิงประตูที่ 3 ให้ทีมได้ เทน ฮากเอ่ยว่า ผมคิดว่าเขาจำเป็นต้องได้พักบ้าง เพื่อที่เขาจะได้สดชื่น กองหน้ามีชีวิตเพื่อยิงประตู เป็นเรื่องสำคัญที่มันช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับเขา ผมพอใจมากที่เขายิงประตูได้ สำหรับนัดชิงชนะเลิศ เอฟเอคัพ เทน ฮากกล่าวว่า เรายังไม่ได้คิดถึงมันในตอนนี้ ก่อนอื่นเราต้องเล่นกับไบรตันในเกมสุดท้าย ซึ่งสำคัญมากต่อเรื่องอันดับบนตารางคะแนน มันไม่ได้อยู่ในมือของเรา แต่เราต้องทำงานของเรา เรามีซีซั่นของเรา แต่ผลลัพธ์ไม่เป็นอย่างที่เราคาด มันยังเป็นซีซั่นที่น่าผิดหวัง สุดท้ายแล้วเทน ฮากตอบคำถามถึงอนาคตของตัวเองว่าผมไม่สามารถตอบได้ในคืนนี้ เพราะมันต้องใช้คำตอบที่ยาว ผมไม่คิดว่ามันเป็นเวลาที่ถูกต้อง ที่จะคุยถึงเรื่องงอนี้เราต้องคุยกันในเกมหน้าและนัดชิงชนะเลิศมันเป็นความสำเร็จในซีซั่นที่น่าผิดหวัง แต่ผมเห็นเรื่องดีสำหรับทีมนี้ที่กำลังพัฒนา